มันจะไปแย่งออกซิเจนตอนนอนเราไหม
ก็เลือกต้นที่จะไว้ในห้องเลยเหรอ
อืม
เลือกก็เลือกต้นที่ ที่มันในนี่สิ
น่ารักน่ารักว่ะลองดู
มากที่มันแบบปลูก ฟอกอากาศอะไรเงี้ย
มันฟอกอากาศไหม
อันนี้เหรอไม่รู้อ่ะ
เราไม่รู้อะเรารู้จักแต่ยี่ห้อเซียวมี่อะฟอกอากาศอะ
อ๋อ
อันเนี้ยอันเนี้ยที่อู๋เคยปลูกอะมันอยู่เชียงใหม่อะใช่ไหม
materialism มาก ผู้ด่างอืม จริงๆผู้ด่างปลูกง่ายนะแบบไปขอคนอื่นมามันก็อันนี้แหละ
โอ้ แอดเดตตัวนี้ไป
<laughs>
อันนั้นที่เขาขายกันแพงๆอะ
แต่อันนี้อันเนี้ยสวยอะไรนะ ใบสวย
เออเนาะน่าจะแพงดูต้นเล็กดิ
เขาบอกว่ากำลังฮิตอะไรนะยางอินเดียปะ
นั่นแหละ
อันนี้เหรอ
เห็นเขาขายกันเป็นหลักล้านอะ
ร้านเลยเหรอโอ้โหเหรอ
แต่มันสวยนะไงเขาทำสวยไง
เนี่ยผู้ด่างเต็มเลยข้างล่างเนี่ย แล้วเราไม่รู้ราคา
เอาผู้ดังไป ผู้ดังไปปลูกไหมเอาวางบนตู้เย็นไหม
ก็ได้นะ อันเนี้ยเนี่ย
ประมาณไหน
ลิ้นมังกร
นี่ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบปีมังกร
อ๋อ
ดูมันขึ้นแข็งเกินไป
เออมันแข็ง
อันนี้ก็ได้เนาะมั้งวางข้างตู้เย็นอะ อยากให้มันดูเขียวๆดก
อืม ต้องมีกระถางสวยๆ
ๆเดี๋ยวค่อยมีกระถางสวยๆช่วยเปลี่ยนกระถาง
ต้องตกแต่ง จะเอาไม้ใบใช่ไหมไม่เอาไม้ดอกใช่ไหม
ถ้าอูเลือกได้หนึ่งอันอูจะเอาต้นไหนไปไว้ก่อน
ให้อูเลือกใช่ไหม
เออ
โอ้ยเลือกยากอะไม่รู้อ่ะ
อูว่าตัวตอนนั้นก็สวยเนาะที่มันเหมือนใบกล้วยอ่ะ
อืม
เราเป็น
คือมาด้วยความรู้เป็นศูนย์อะไม่รู้ว่าต้นอะไรเป็นต้นอะไรนะ
เออ เรารู้เป็นศูนย์มากแต่อยากเอาไว้ไง เนี่ยโอ้นะวางข้างตู้เย็นอะ
อืม
ถามราคาเขาว่า
ก็ได้นะอันเนี้ยสวยข้างๆก็คือที่พื้นใช่ไหม
ว่าจะ เออต้องเอาเอาเอาประกันสังคมวางก่อน
ฮะ
น้ำค่อยๆค่อยๆเทให้เขา
อะไรคือประกันสังคม
สมุดประกันสังคมให้เราขโมยมาไง
อ๋อ อ๋อ
อยากรู้วันนี้เท่าไหร่ถามราคาได้ไหม
อืม
เนาะ ถ้าหลักอู่ให้โควต้าเท่าไหร่
สองร้อย
แพงไปไหม
แพงไปก็ร้อยหนึ่งก็ก็เนี่ยมาถามว่าปู่พี่เกมเป็นคนซื้อ
ข้าวดาว
กล้วยไม้
อ่าสวัสดีครับ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่อะครับ สองร้อยห้าสิบ อันนี้คิดคิดตามกระถางหรือว่าคิดตาม ชนิดพันธุ์ แล้วแล้วรุ่นนี้ตัวเล็กไหม หรือว่าก็คือ
พี่เกมเรียกพันไม้ว่ารุ่น รุ่นนี้
โอ้
รุ่นนี้มีตัวเล็กไหมครับ สรุปมีไหมมีรุ่นเล็กไหม
สองห้า
อืม
อยากได้จัง
เอา
แต่ว่ามันแพงไป
เกินงบอยู่ปะล่ะ
เขาบอกว่าตัวเล็กหมดอ่ะ
เอาเหรอ
เขาขายตามไซส์น่าจะสองห้าศูนย์น่าจะสักสักสองร้อย
ไปดูข้างในอื่นๆไหม
อยากรู้ราคาหมดอันนี้จะได้แบบ
อันนี้มันเป็นดอกแล้วนะ
อันนี้อันนี้แบบลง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 ดินอะ
เออ
ไม่อยากให้มาเสียเที่ยว สองห้าศูนย์เลยเหรอ
หรือจะปลูกไม้แอร์ไหมไม้อากาศอะ
ไม่แอร์คือยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
เออที่มันแบบไม่ต้องลงดินอะ
เอาไปห้อยตรงไหน
ก็ก็ไอก็ต้องลงดินแต่มันแบบอืม
ดูแลยาก เดี๋ยวเราหากระถางเล็กละกัน เพื่อความ save money นี่ก็สวยเนาะ
อืม ต้นนี้สวยกว่าปะ
นั่นเหรอ
ไม่ไม่
เออนี่กระถางเล็กกว่านะ
อืมอันนี้ก็อันนี้ก็สวยนะ
เขาขายตามกระถางหรือขายตามพันธุ์ไม่รู้อ่ะ
ขนาดพันสิ
เออ
<laughs>
อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย
อืม
อันนี้แหละเนาะมันกระถางเล็กกว่าเมื่อกี้
อันนี้มันไปมันเป็นอย่างนี้มีต้นอื่นไหม
รากเขามันหักเลยสิ มันคนละ
งั้นเราต้องยกไปถามราคาทุกอันนะ <laughs> อันนั้นก็สวยนะพี่เกมเห็นป่ะอันเล็กๆเป็นอันนั้นอะ
นั่นนะนั่นนะ
เอออันนั้นอะ
เดี๋ยวก่อน number one
คนละคนละพันนะ
อันนี้เอาไปปุ๊บจะตายไหมเราจะเลี้ยงเป็นไหมเนี่ย คือหมายถึงอันนี้ใช่ไหม
แถวแถวนั้นอะก็ สองอันนั้นอะสองอันข้างๆอะอืม
นั่นเหรอ
แต่อันนี้ใหญ่กว่า
ชอบมันใหญ่
เออใหญ่ก็ได้
มีสองต้นอ่ะมีสามต้นอ่ะให้เลือก
อันนี้จะซื้อต้นไม้โดยที่ยังไม่รู้ชื่อพันธุ์มาเลย
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปหา Google ใช้ Google
ความรู้เป็นศูนย์
ใช้ Google Lens อ่ะมันถ่ายปุ๊บมันจะรู้เลย
อ๋อ <laughs> เทคโนโลยีมาก
เอออันนี้ไหมต้นนี้ไหม มันเหมือนใบกล้วยเลยเนาะ
อืมอืมอืม ซื้อไปน่ะ กล้วยออกมาเป็นหวีแล้ว
เออ เนาะ แหม
แล้วต้องซื้อดงซื้อดินอะไรไปไหม
เนี่ยเขาขายปุ๋ย ยังไม่ต้องก็ได้เนาะ
อืม เหมือนกัน
เท่ากับเมื่อกี้เลยเหรอครับ งั้นทำไมไม่เอาใหญ่ให้มันเป็นสองร้อยห้าสิบเท่ากัน
เราไปดูสิแล้วแต่ ถือมาหลายรอบแล้วเนี่ย
เรื่องมีความคิดเห็นยังไง สองร้อยห้าสิบแล้วก็ต้นนั้นดีไม่ดีก่อนเหรอ
แต่ว่าสีเข้มสวยกว่านะ
หมายหมายถึงอะไร
ต้นนั้นอะสีเข้มอะ
แต่มันเล็กนะโอ้มันจะใหญ่เข้าไอ้นะ
ก็ดูเล็กเล็กกว่านิดเดียวปะ
อันนี้
ไม่รู้
ใบมันสีสวยกว่านะมันเป็นลายแบบ
อืม
สะบัดสีอะ อ่ะเข้ามาก่อนโอ้ สองร้อยห้าสิบ ไม่โอ้ก็ได้เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
บูด่างเอาบูด่างไปดีกว่าไหม
มูดังขนาดสองร้อยห้าสิบ
มันก็เลื้อยแบบ เอาไว้บนตู้เย็นน่าจะน่ารักเนาะ ถ้ามันเลื้อยลงมาหรือยังไง
เท่าไหร่อ่ะ ชอบอันนู้นมากกว่าอันสองอันที่พี่เกมหยิบไปถามราคา ผู้ด่างมันหาจากไหนก็ได้
แต่มันแพงไปสำหรับเรา
อืม
เอาต้นเล็กนี้แล้วกันนะน่าจะไม่ถึงสองร้อยหรอก
อืม
เนาะ
อืม
มาเลือกช่วยเลือกหน่อย สีเขียวนั่นแหละชอบสีเขียวอย่างนี้
อืมโอเคไปถามราคา
เราก็ไปเปลี่ยนกระถาง
แล้วก็อืมให้มันเลี้ยงให้มันโตเอง
ถ้ามันโตแล้วก็ไปเปลี่ยนกระถาง
ไม่มีน้องแมวด้วย
อืมเจอไหมครับ
อืม
อันนี้เอาวางวางไว้บนหลังตู้เย็นได้เลย
อืม
ต้นเล็กครับ
อันนี้แปดสิบบาท